สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขูสุขคนจ้ามาเด้อมากินข้าวนำแม่อ้วน มาพอสั่งมากินข้าว
สวัสดีครับ ได้เวลาแล้วก็กิน
นำเสนอเมนูเอาเครื่องมือถือโทรศัพท์ฉัน ส้มผัก ผัดกะเพรา อันนี้ป่นปลาเอาจ้ะหลังจากเขาป่นแล้วแล้วเนาะป่นปลาทู
อืม
ใส่แมงหอมๆนี่จ้ะ มามาพี่น้องมามากินนำกันบัดที่นี่แซ่บๆเอายาวพอสั่ง สองเถาเฮาคือเก่านั่นล่ะ
อืม
กินกับข้าวสวยเด้อพี่น้องเอ้ยมานะ พี่น้องป้องไป
อืม
สุผู้สุคน ผัดกะเพรา ว่ะ อืม หมากมารักพี่น้องอืม
อืม
ไม่ได้เอาส่วนกลางมาแม่พอเจ้า
อืม
อันที่บูดบ่
อืมบอก
หาเขากินบ่บูดเนาะ
อืม
สองเผากับบ่มีส่วนกลางดอกพี่น้อง
นี่แหละนี่อาจารย์
สมประกาศพิมพ์ แซ่บคัก อืม อืม แซ่บเด้อพี่น้อง
อืม ต้มผัก
อืม ป่นปลา ใส่แมงหอมๆแซ่บแซ่บพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจกับสองตายายนี่เด้อจ้า อืม หมักมาละ
อืม
สองตายายนั่งกินข้าวนำกัน
สองตายายลำพัน
อืม
กินกันไป โอ้เรื่องความเก่าความหลังกันไป
อืม กับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องแม่อ้วนมักเฮ็ดกินเองจ้า ผัดกะเพราแม่อ้วนก็เฮ็ดเอง ป่นปลา ทูก็เฮ็ดเองจ้า ต้มผักพอสร้างลุ้นขั้น
<laughs> การเฮ็ดกับข้าวนี่เฮาบ่ต้องไปนั่น
อืม
เฮาพอใจเฮ็ดสูตรใดเฮาก็เฮ็ดไป ธรรมชาติบ้านนา
เมนูข้าวเบิดหม้ออีกแล้ว
อืม
พี่น้องเอ้ย น้องอ้อมซิมมา แซ่บอยู่แม่เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นซิมนำแม่แต่เพิ่นบ่กินนำ เลี้ยงนี่ก็ว่าจะตำอีกสิพ่อสร้าง
มา
หมักมาละ ตะกี้แม่อ้วนบ่กินเนี่ย ผัก ผักกระถิน
อืม อากาศกิน อันนี้แซ่บ
ตอนนั้นที่เราก็มองไม่เห็น เบิ่งกล้องพี่น้องเอ้ย
ข้อยก็บ่เห็น เอาแล้ว
ข้าวเหนียวมาจ้ำก็แซ่บเด้อพี่น้อง
อืม อืม
ฮักกันแพงกันเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันเนาะจ้า เว้าผิดเว้าเว้าผิดเว้าถูกกะ ขอโทษขออภัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังใจให้กันฮักกันแพงกัน สู่ผู้สู่คน อย่าเป่าเบียร์สองตายายเด้อจ้า ฮะ พากินแต่เขาเนาะ
อืม
อืมมากระทินเบิดไปพอตังมาจากไหนเนาะ อืมแซ่บคัก แซ่บบ่พอสั่ง
แซ่บ
อืมป่นปลากะแซ่บจ้ะพี่น้อง อืม
ส้มผักกาดหินกับป่นปลาบ่แซ่บสิกินหยังจั่งสิแซ่บ
ครัวบ้านๆ <laughs> สองตายาย อืม อืมแซ่บคัก ผัดกะเพราแม่อ้วนก็เฮ็ดเองจ้ะแซ่บแซ่บ อืม อืมแซ่บครับ
อืม
<laughs> ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง อืม เอาคลิปนี้มันถึงยาวเกินไปไหมพ่อสร้าง
อืม
คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้อง กินต่อก่อนจ้า คลิปสิยาวเกินไป ขอบคุณทุกกำลังใจนะจ้าขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บมักกะไลถึกใจกะแค่แม่อ้วนเด้อจ้าฝากกดติดตามแม่อ้วนแน่ สวัสดีค่ะ